การรักษาไตรทวาร ไตรทวาร แปลว่าประตูทั้งสามคือ กายวาจาใจ ที่เรียกทวารก็เพราะความชั่ว และความดีจะลอดเข้าไปถึงจิตนั้นเข้าทางนี้ ความชั่ว เรียกว่าทุจริต ความดี เรียกว่าสุจริต วิธีที่จะเข้าไปมีอาการไหวก่อน ซึ่งเขาเรียกว่า วิญญัติ ไหวทางกาย เรียกว่ากายวิญญัติ ทางวาจาเรียกว่าวจีวิญญัติ ทางใจ เรียกว่ามโนวิญญัติ อะไรทำให้เกิดอาการไหว หรือบังคับให้ไหว ไม่ใช่อื่นไกล สังขารนั่นเอง บังคับให้ไหว บังคับทางกายได้แก่ กายสังขาร ทางวาจาได้แก่ วจีสังขาร ทางใจได้แก่ จิตสังขาร สังขารคือความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่ง และมีทางเกิดสองฝ่าย ฝ่ายทุจริต เกิดจากอวิชชาและอาสวะ ฝ่ายสุจริต เกิดจากวิชชาและอนาสวะ ฝ่ายเหตุทุจริต เป็นดวงดำมืดมน ฝ่ายเหตุสุจริต เป็นดวงขาวใส ซ้อนอยู่ในดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ เป็นปรปักษ์กันอยู่ ฝ่ายชั่ว เป็นภาคมาร ฝ่ายดี เป็นภาคพระ ต่างมีเจ้าของด้วยกัน ฝ่ายชั่วอำนวยการให้มืด ฝ่ายดี อำนวยการให้สว่าง คล้ายโรงงานทำหมอกควันพวกหนึ่ง โรงงานทำไฟฟ้าพวกหนึ่ง เมื่อเราไม่คอยระวังฝ่ายชั่วสอดเข้าไปได้ ย่อมเป็นเหตุให้เราตกไปในทางชั่ว คือจะทำอะไรก็ทำในทางชั่ว จะพูดอะไรออกมา ก็เป็นทางชั่ว จะคิดทำอะไร ก็เป็นไปในทางชั่วหมด ถ้าเราคอยระวังรักษาไว้ให้ดี บำเพ็ญสมาธิให้ดวงขาวใสปรากฏอยู่ในศูนย์กลางกายเสมอ เราจะทำอะไร ก็เป็นไปในทางดี พูดอะไร ก็พูดไปทางดี คิดอะไร ก็คิดไปทางดี เพราะฉะนั้น จึงควรบำเพ็ญตนให้เป็นฝ่ายขาวเสมอ เวลาจะตาย ถ้าปล่อยให้ไปตกอยู่ฝ่ายดำ เรียกว่าหลงตาย จะไปสู่ทุคติ ถ้าอยู่ในฝ่ายขาวเรียกว่าไม่หลงตาย จะไปสู่สุคติแน่แท้ จึงเป็นการจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องระวังให้อยู่ฝ่ายขาว โอวาท พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จากพระธรรมเทศนาเรื่อง พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ